สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตำรวจบุกจับบ่อนลำปางเปิดเล่น2แห่งไม่สนโควิดระบาดหนักเมื่อวันที่6มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางสั่งการให้เจ้าหน้าที่ป้องกันจังหวัดลำปางฝ่ายปกครองอำเภอเมืองลำปางนำโดยนายวาทิตปัญญาคมนพอ.เมืองลำปางพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่อส.ลำปางเขาตรวจสอบและปราบปรามการลักลอบเล่นพนันในพื้นที่ตำบลกล้วยแพะและตำบลทุ่งฝายอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเมื่อคืนวันที่5มกราคมที่ผ่านมาโดยที่บ้านห้วยฝายหมู่ที่4ตำบลกล้วยแพะสามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ลักลอบเล่นการพนันเป็นชายทั้งหมด4คนและมีเยาวชนอายุ19ปีรวมอยู่ด้วยจึงควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางอุปกรณ์การเล่นได้แก่ไพ่พลาสติก1สำรับและห่อผ้าสำหรับปูเล่นรวมถึงเงินสดจำนวน180บาทส่งสภ.เขลางนครดำเนินคดีอีกรายเจ้าหน้าที่จับกุมการลักลอบเล่นพนันในชุมชนทุ่งฝายหมู่ที่2ตำบลทุ่งฝายจับกุมนักพนันได้ทั้งหมดเป็นหญิงจำนวน8คนพร้อมของกลางอุปกรณ์การเล่นไพ่จำนวน6สำรับเงินสด 2,200 บาทโดยในบ้านหลังดังกล่าวเป็นห้องปรับอากาศอย่างดีมีกล้องวงจรปิดรวม2รายผู้ต้องหา14คนเงินสดของกลางจำนวน 2,380 บาทไพ่7สำรับจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งฝายในข้อหาเล่นการพนันโดยมิได้รับอนุญาตและฝ่าฝืนข้อกำหนดออกตามมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 ฉบับที่ 15 ข้อ 3 เรื่องการห้ามชุมนุมซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดรับทราบและเข้าใจข้อกล่าวหาโดยตลอดจึงควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ